สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เข้าสู่บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 เรื่องที่ 2 การลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อการลบจำนวน 3 จำนวนโดยการตั้งลบค่ะ จากโจทย์นะคะ 875 ลบด้วย 550 ลบด้วย 300 เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูจะเรียก 875 ซึ่งอยู่หน้าเครื่องหมายลบว่าตัวตั้ง และคุณครูจะเรียก 550 และ 300 ซึ่งอยู่หลังเครื่องหมายลบว่าตัวลบนะคะ หลักการในการหาผลลบ ให้นักเรียนนำตัวตั้งนะคะ ไปลบด้วยจำนวนใดก่อนก็ได้ค่ะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำไปลบกับจำนวนที่เหลือนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ขั้นที่ 1 คุณครูจะนำ 875 ลบด้วย 550 ก่อนนะคะ นำตัวเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันมาวางให้ตรงกันได้ดังนี้ค่ะ เมื่อหลักตรงกันแล้ว เริ่มลบได้เลยนะคะ หลักหน่วย 5 หน่วย ลบ 0 หน่วย เป็น 5 หน่วยเหมือนเดิมค่ะ เขียน 5 ในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลัก 10 70 ลบ 50 เหลือ 20 เขียน 2 ในหลัก 10 ค่ะ ต่อไปหลักร้อย 800 ลบ 500 เหลือ 300 เขียน 3 ในหลักร้อยค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ คุณครูจะนำผลลบที่ได้ไปลบด้วยจำนวนที่เหลืออยู่ นั่นก็คือ 300 ค่ะ นำตัวเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันมาวางให้ตรงกันก็จะได้ดังนี้นะคะ เมื่อหลักตรงกันแล้ว เริ่มลบได้เลยค่ะ หลักหน่วย 5 หน่วย ลบ 0 หน่วย เป็น 5 หน่วยเหมือนเดิมนะคะ เขียน 5 ในหลักหน่วยค่ะ หลัก 10 2 10 ลบ 0 10 เหลือ 2 10 เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ 300 ลบ 300 เหลือ 0 ร้อย เขียน 0 ในหลักร้อยค่ะ หรือนักเรียนจะแสดงวิธีการหาผลลบครั้งเดียว โดยการตั้งลบแบบยาวแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกคือนำ 875 ลบด้วย 550 ค่ะ จะได้คำตอบเป็น 325 นะคะ จากนั้นนำ 325 มาลบด้วย 300 ที่เหลืออยู่ค่ะ จะได้คำตอบเป็น 25 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ 25 ค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูหาผลลบของจำนวน 3 จำนวน จากโจทย์ต่อไปนี้นะคะ 683 ลบด้วย 83 ลบด้วย 499 ขั้นที่ 1 คุณครูจะนำ 683 ลบด้วย 83 ก่อนนะคะ เมื่อหลักตรงกันแล้ว เราลบได้เลยค่ะ 3 หน่วย ลบด้วย 3 หน่วย จะเหลือ 0 หน่วยค่ะ เขียน 0 ในหลักหน่วย ต่อไปหลัก 10 80 ลบด้วย 80 จะเหลือ 0 10 เขียน 0 ในหลัก 10 ต่อไปหลักร้อยค่ะ 600 ลบด้วย 0 ร้อย เหลือ 600 เหมือนเดิมนะคะ เขียน 6 ในหลักร้อยค่ะ ต่อไปเราจะนำผลลัพธ์ที่ได้ 600 ไปลบด้วยจำนวนที่เหลืออยู่ คือ 499 ค่ะ นำ 499 มาวางให้หลักตรงกันก่อนนะคะ เมื่อหลักตรงกันแล้ว ลบได้เลยค่ะ เริ่มจากหลักหน่วย 0 หน่วย ลบ 9 หน่วย ลบไม่ได้เนื่องจากตัวตั้งมีค่าน้อยกว่านะคะ ดังนั้นต้องไปกระจายจากหลักถัดไปทางด้านซ้ายมาค่ะ แต่หลัก 10 ก็เป็น 0 ไม่มีให้เรากระจายนะคะ หลัก 10 จึงต้องไปกระจายจากหลักร้อยมาก่อนค่ะ หลักร้อยมีอยู่ 600 กระจายไป 100 จะเหลือ 500 ค่ะ 100 หรือ 10 10 รวมกับ 0 10 ที่มีอยู่ เป็น 10 10 เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้หลักหน่วยสามารถไปกระจายจากหลัก 10 มาได้แล้วนะคะ จาก 10 10 กระจายไป 1 10 จะเหลือ 90 ค่ะ 1 10 ที่กระจายมาหรือ 10 หน่วย รวมกับ 0 หน่วยที่มีอยู่ เป็น 10 หน่วยเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เราลบในหลักหน่วยได้แล้วค่ะ 10 หน่วย ลบ 9 หน่วย เหลือ 1 หน่วย เขียน 1 ในหลักหน่วยค่ะ ต่อไปหลัก 10 90 ลบด้วย 90 เหลือ 0 10 ค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ 500 ลบ 400 เหลือ 100 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ 101 นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันอีกสักข้อนะคะ จากโจทย์ต่อไปนี้ค่ะ 416 ลบด้วย 125 ลบด้วย 102 ขั้นที่ 1 คุณครูจะนำ 416 ลบด้วย 125 ก่อนนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ จะนำไปลบด้วย 102 ซึ่งเหลืออยู่ค่ะ หลักตรงกันแล้วนะคะ เริ่มลบเลยค่ะ 6 หน่วย ลบ 5 หน่วย เหลือ 1 หน่วย เขียน 1 ในหลักหน่วยค่ะ หลัก 10 1 10 ลบ 2 10 ลบไม่ได้เนื่องจากตัวตั้งน้อยกว่านะคะ จึงต้องกระจายจากหลักถัดไปมาค่ะ หลักร้อยมีอยู่ 400 กระจายไป 100 จะเหลือ 300 100 ที่กระจายมาหรือ 10 10 รวมกับ 1 10 ที่มีอยู่กลายเป็น 11 10 ค่ะ ตัวตั้งมากกว่าแล้ว ลบได้เลยนะคะ 11 10 ลบ 2 10 จะเหลือ 90 ค่ะ ต่อไปลบในหลักร้อยค่ะ 300 ลบ 100 เหลือ 200 ค่ะ เราได้คำตอบเป็น 291 แล้วนะคะ จะนำ 291 มาลบด้วย 102 ที่เหลืออยู่ค่ะ นำ 102 มาวางให้ตรงหลักกันก่อนนะคะ จากนั้นเริ่มลบจากหลักหน่วยค่ะ 1 หน่วย ลบ 2 หน่วย ลบไม่ได้เนื่องจากตัวตั้งมีค่าน้อยกว่านะคะ จึงต้องไปกระจายจากหลัก 10 มาค่ะ หลัก 10 มีอยู่ 90 กระจายไป 1 10 จะเหลือ 80 ค่ะ 1 10 ที่กระจายมา หรือ 10 หน่วย รวมกับ 1 หน่วยที่มีอยู่เป็น 11 หน่วยค่ะ 11 หน่วย ลบ 2 หน่วย เหลือ 9 หน่วยค่ะ ต่อไปหลัก 10 80 ลบ 0 10 เหลือ 80 เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ 200 ลบ 100 เหลือ 100 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ 189 นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ การหาผลลบของจำนวน 3 จำนวนโดยการตั้งลบ ให้นำจำนวน 2 จำนวนมาลบกันก่อน แล้วนำผลลบไปลบกับจำนวนที่เหลือค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้มีทั้งหมด 2 ข้อค่ะ ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาผลลบโดยการตั้งลบนะคะ ให้นักเรียนนำ2จำนวนใดมาลบกันก่อนก็ได้ค่ะ แล้วนำผลลบไปลบกับจำนวนที่เหลือนะคะ นักเรียนลองฝึกทำด้วยตนเองนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งแบบฝึกหัดมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ